Trip นี้เฟิร์นจะพาไปเที่ยวหัวหิน เมืองตากอากาศริมทะเลสุดฮอตแบบ 2 วัน 1 คืน มาชาร์จพลังงานให้เต็มด้วยทะเลสวยๆกันดีกว่าค่ะ ไปพบกับที่แรกกันเลยดีกว่าค่ะ กับร้านขนมปังฝรั่งเศส ร้านขนมปังที่ไม่ว่าจะมาหัวหินกี่ครั้งเนี่ยก็ต้องแวะให้ได้เลยนะคะ เพราะที่นี่เขามีขนมปังแบบฝรั่งเศสที่หลากหลาย รสชาติเนี่ยหอมอร่อยมากๆ ปัจจุบันจะมีทั้งหมด 3 สาขา ทั้งในตัวเมืองหัวหิน ตลอดจนสาขาชะอำ รวมถึงร้านขนมปังฝรั่งเศสเนี่ยก็ยังมีกาแฟ อาหารและเครื่องดื่มบริการอีกด้วย มาเช็คอินกันเลยดีกว่านะคะ กันที่โรงแรมที่เราพักในวันนี้ ชื่อว่าโรงแรมวิรันดารีสอร์ทแอนด์วิลล่าหัวหิน ซึ่งเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาว เป็นโรงแรมที่อยู่ติดชายหาดส่วนตัว เหมาะสำหรับการพักผ่อนแสนโรแมนติก กับคู่รัก หรือครอบครัวแบบสุดๆ เริ่มกันก่อนที่เช็คอินตรงเคาน์เตอร์นะคะ พอมาถึงเนี่ยพนักงานก็จะนำ welcome drink มาเสิร์ฟ ซึ่งเป็นน้ำผลไม้เย็นๆ ให้เราดื่มคลายร้อน ทางโรงแรมวิลันดารีสอร์ทเนี่ยเขาก็จะมีห้องหลาย type ให้เราได้เลือกจองตามความชอบ ส่วนห้องที่เราจองกันในวันนี้ก็จะเป็นห้องประเภท Premium Deluxe with Plunge Bath ที่ตกแต่งในสไตล์ที่ดูเก๋ไก๋เหมาะแก่การพักผ่อนเอามากๆ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นมินิบาร์ที่ดูเก๋มากๆนะคะ มาในลักษณะของตู้เก็บของที่เปิดบานทั้งสองข้าง มีชากาแฟและน้ำดื่มพร้อมขนมต่างๆ บริเวณในห้องน้ำก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆ มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน แล้วก็ให้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ไฮไลท์เด็ดของห้องนี้ก็จะอยู่ที่อ่างจากุชี่ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะทุกคน ของจริงเนี่ยเราสามารถลงไปนอนเล่นได้อย่างสบายๆเลยนะ ต้องเก็บภาพกันไว้สักหน่อยแล้ว เดินลงมาข้างล่างกันบ้างนะคะ บริเวณภายในโรงแรมเนี่ยบรรยากาศให้ความรู้สึกดูร่มรื่นมากๆ โรงแรมที่นี่นะคะก็จะมีสระว่ายน้ำที่เป็นแบบ Infinity Pool เป็นสระว่ายน้ำที่เป็นไฮไลท์เด็ดของโรงแรมที่ติดริมชายหาดเลยนะคะ ให้เราเนี่ยสามารถว่ายน้ำไปชมวิวทะเลไปแบบฟินๆได้เลย ข้างๆสระว่ายน้ำนะคะ เขาก็จะมีบาร์ที่ตกแต่งในโทนสีเหลือง ที่คอยให้บริการเครื่องดื่มเย็นๆอีกด้วยนะคะ เดินมากันต่อที่สะพานกระจกใส ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์เด็ดอีกอย่างหนึ่งของโรงแรมวิลันดารีสอร์ท ซึ่งเป็นสะพานกระจกที่ทอดตัวยาว ยื่นออกไปเห็นวิวชายหาดและท้องทะเลที่กว้างขวางแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ หาดทรายบริเวณหน้าโรงแรมเนี่ย คนจะไม่ค่อยพลุกพล่านสักเท่าไหร่ เพราะบริเวณนี้ไม่มีโรงแรมที่อยู่ติดๆกันมาก จึงทำให้ชายหาดดูขาวสะอาดให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวแบบสุดๆ ใครอยากพักผ่อนเนี่ย แนะนำโรงแรมวิลันดาเลยจริงๆนะคะ ออกมาต่อกันที่ Top Secret Beach Cafe คาเฟ่น่ารักที่ตกแต่งในโทนสีชมพูที่อยู่บริเวณเมืองหัวหิน คาเฟ่นี้ก็จะมีเครื่องดื่มขนมและอาหารมากมายให้เราได้เลือกสั่งกันตามความชอบ ซึ่ง Top Secret Beach Cafe เนี่ยเขาจะเป็นคาเฟ่ติดริมชายหาดเลยนะคะ ทำให้เราสามารถนั่งชมทะเลไปทานขนมไป บอกเลยว่าฟินแบบสุดๆ ในวันที่เรามาเนี่ยคาเฟ่เขาก็จะมีดนตรีสดคอยบรรเลงแบบเบาๆ ให้ได้บรรยากาศไปอีก ไปทานอาหารเย็นกันที่ร้านโกทิ ร้านอาหารเก่าแก่ชื่อดังใจกลางเมืองหัวหิน อาหารของที่เนี่ยก็จะเป็นอาหารประเภทอาหารทะเลเป็นส่วนใหญ่ และเขาก็จะมีอาหารพื้นบ้านของหัวหินที่ขึ้นชื่อมากๆ นั่นก็คือแกงพริกนกปลากระพงที่รสชาติเนี่ยจัดจ้านและอร่อยมากๆเลยนะคะ ร้านโกทิเนี่ยก็จะเป็นร้านที่คนค่อนข้างเยอะสักหน่อยนะ เพราะร้านจะตั้งอยู่ที่ริมถนนตรงข้ามกับตลาดโต้รุ่งหัวหิน เมื่อเราทานอิ่มแล้วเนี่ยก็สามารถเดินไปย่อยต่อที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินกันเลยนะคะ ก่อนกลับที่พักเนี่ยก็จะมาแวะกันหน่อยที่ร้านเจเบียร์หอยเสียบมะละกอนะคะ ที่ถ้าใครเนี่ยมาหัวหินแล้วเฟิร์นต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะเขาขายอาหารท้องถิ่นของหัวหินแบบแท้ๆ อย่างหอยเสียบย่าง หมึกย่างและปลาย่างอื่นๆอีกมากมาย เราเนี่ยสามารถเลือกหยิบได้เลยนะคะ พอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะย่างเตาถ่านให้เราแบบร้อนๆ กินคู่กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน และมะละกอซอยเป็นเส้น บอกเลยว่าเด็ดสุดๆ รุ่งเช้าของอีกวัน แสงแดดอ่อนๆ กับลมทะเลเย็นๆ พัดผ่าน ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเอามากๆ ตอนเช้าเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าเป็นเวลาที่ดีที่สุดเลยนะคะ ที่จะมาเดินเล่นริมทะเล เพราะจะคนน้อยและอากาศก็จะไม่ร้อนมากอีกด้วย เมื่อเดินเล่นกันเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทานอาหารเช้ากันที่ห้องอาหารของโรงแรม เป็นห้องอาหารแบบเปิด อาหารก็จะมีหลากหลาย ให้เราเลือกทั้งอาหารไทยหรือเบรคฟาสต์นะคะ เมื่อทานอาหารกันอิ่มแล้ว เราก็จะมานอนแช่อ่างจากุชี่ ตีฟองฟูฟูฟินฟินๆชมวิวที่บริเวณริมระเบียงกันเลยนะคะ เป็นอะไรที่ขอบอกว่าสบายตัวเอามากๆเลย ได้ชาร์จพลังทะเลกันแบบเต็มๆแล้ว มาพบกันใหม่ใน Trip หน้านะคะ บ๊ายบาย